ท่องจำให้ขึ้นใจ อย่าหลงตน อย่าลืมตัว อย่าคิดว่าฉันรวยใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย สักวันเงินเพียง 1,000 อาจมีค่ามากมายในวันตกอับก็ได้ ไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิต ใหญ่ได้ก็เล็กได้ รวยได้ก็จนได้ แข็งแรงได้ก็ป่วยได้ เกิดได้ก็ต้องตายได้ ทุกคนไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า และที่สำคัญเราจะไม่ประมาทกับชีวิตอีกต่อไป จะไม่ว่างแค่ไหนก็ต้องดูแลให้ดี ดูแลตัวเองให้ดี ความสุขณปัจจุบัน
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ